สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณแม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาสู่ช่วงร้านอาหารที่น้องหมาเข้าได้นะคะ ร้านที่เราจะมาวันนี้ชื่อว่า อควาเทลคาเฟ่ ค่ะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่แถวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย อยู่ในพื้นที่สวนกว้างใหญ่ไพศาลมากเลย สามารถปล่อยน้องหมาวิ่งเล่นได้ในบริเวณสวนรอบนอกนะคะ แต่ว่าถ้าน้องขี้เนี่ยต้องขอความกรุณาเจ้าของช่วยเก็บด้วยค่ะ ร้านนะคะมีอยู่2โซนค่ะ เป็นโซนข้างในบริเวณตัวร้านนะคะ จะไว้สั่งเค้กสั่งอาหาร แล้วก็อีกโซนหนึ่งจะเอาไว้สำหรับให้เด็กวาดรูประบายสีค่ะ ข้างนอกนะก็จะมีโต๊ะนั่งมากมายเลยค่ะ อยู่ในบริเวณสวนพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก เหมาะกับเด็กๆและน้องหมาที่สุดเลยค่ะ มีบ่อปลาให้ดูด้วย มีปลาทองและก็ปลาคาร์ฟ ปลาเขาตัวใหญ่มาก เด็กๆและพี่หมีพี่บูเนี่ยชอบมากเลยค่ะ ที่นี่นะ เป็นเหมือนร้านนะคะ ตั้งอยู่บนเชิงเขาให้มันไต่ระดับขึ้นไปอะค่ะ พอมีพื้นที่กว้างขวางมากๆก็ปล่อยให้เด็กๆน้องหมานะคะ วิ่งเล่นได้ แต่ว่าอย่าไปรบกวนโต๊ะอื่นนะคะ สำหรับเมนูที่แม่จะแนะนำวันนี้ก็คือข้าวไข่ข้นเบคอนค่ะ อร่อยมากเลย เด็กๆชอบกินมากเลย แต่ว่าน้องหมาไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้าง ก็เลยไม่ให้กินอาหารคนนะคะ อันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อนะคะ ส่วนกาแฟนะคะ มีโกโก้และก็กาแฟอควาเทลซึ่งหอมมาก กาแฟจะอยู่ราคาประมาณ 70-80 บาท เค้กก็ 60-70 บาท อาหาร 90 บาทค่ะ ราคาไม่แรงมากเมื่อเทียบกับความสวยของร้านและก็พื้นที่ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเค้กมะพร้าวครีมสดนะคะ ราคา 65 บาทเท่านั้นเอง
ว้าว
ก็มีแบ่งให้พี่หมีพี่บูชิมๆนิดหน่อยนะคะ สงสารเขาได้กินแต่น้ำเปล่า มาแล้วค่ะ เด็กๆมาแล้ว เดี๋ยวจะกินเค้ก แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปวาดรูประบายสีกันแล้วค่ะ
มีไหม บูบู
พี่หมีพี่บูนะคะ มีความสุขมากเลยค่ะ ดีนะคะที่หมีมันไม่ลงไปว่ายน้ำกับปลาคาร์ฟนะคะ เพราะว่ามันเคยทำมาแล้วค่ะ ตอนเด็กๆมันโดดลงไปในบ่อปลาคาร์ฟค่ะ โชคดีมากที่มันไม่ทำ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ มีโซนวาดรูประบายสีด้วยค่ะ ก็เลยหยิบสีแล้วก็กระดาษมา เขาเตรียมให้นะคะ สีกับกระดาษเอามาให้พี่ข้าวพี่ขาววาดเล่นนะคะ ช่วยดึงเวลาไปได้อีกนิดหน่อยค่ะ
บูบู
มีม้าโยกเยกให้นั่งด้วยนะคะเด็กไม่นั่งค่ะ
พี่หมีพี่หมี
เด็กๆกลัว ตรงนี้เนาะก็จะไปพื้นที่เดิมๆเลยค่ะ ไม่ได้ไปตรงอื่นเลย ถ้าไปตรงอื่นก็เป็นสวนนะคะ เราไม่ได้พาไปเพราะว่าพนักงานบอกว่ามีสุนัขของคนสวนอยู่ค่ะ ปล่อยเด็กๆเขาวิ่งเล่นได้เลยค่ะแถวนี้ ยังไงคุณแม่ขอฝากเพจด้วยนะคะ ชื่อว่าเพจข่าวสารออร์แกนิกค่ะ และก็ฝากกลุ่มที่พักที่เที่ยวน้องหมาเข้าได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ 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 บูบู สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ